สวัสดีค่ะ กินกับก้อยค่ะ วันนี้กินกับก้อยมาอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้มาในลุคไอศครีมของ BLACKPINK ค่ะเขาแค่มี inspiration มาจากMV ไอศครีมของ BLACKPINK ค่ะนะคะ โอเค ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาแนะนำปลาร้านัวของเราเลยค่ะ วันนี้ก็เป็นส้มตำปูปลาร้านัวๆค่ะ กับกุ้งสดลวกค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ พูดไปน้ำลายไหลไปด้วยค่ะ หอยเชอรี่ค่ะกลืนน้ำลายแป๊บ ผักกับก็จะมีมะระขี้นกค่ะ แตงกวาค่ะ ถั่วพูค่ะ เปปเปอร์มินต์หรือสะระแหน่ค่ะ ใบมะตูมค่ะ ต้นหอมผักชีค่ะ แล้วก็ผักบุ้งค่ะ อันนี้ก็คือเป็นมะเขือเทศค่ะไม่ใช่มะเขือเทศ มะเขือเปราะค่ะผักกาดหินค่ะถั่วฝักยาวค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยจ้าแซ่บเอิกมากเลยอีหยังนี่หูแกบบ้าหูแกบบ้าหูแกบบ้า กลืนน้ำลายแป๊บนึงพูดไม่ทันกลืนน้ำลายแป๊บนึงค่ะสตอจ้าก่อนอื่นเลยแม่ก้อยก็จะพาชิมน้ำปลาร้านะคะกรรมวิธีที่ทำก็อยู่ต้นคลิปไงอย่าลืม นัวมากแม่มากินหอยหน่อยนะหอยเชอรี่จ้ะลวกยาวอร่อยมากมากอือหืออือหือหอยหวานมากเพราะว่าหอยมาอุดรค่ะถ้าหอยที่เราซื้อฟรีซมามันจะแข็งๆนั่นได้แต่อันเนี้ยบอกเลยจะต่อสตอใต้จ้ะพี่ข้างบ้านให้มาจากใต้แท้เลยกระดองปูจ้ะ <laughs> สตอมันมากมะระขี้นกค่ะเอาอย่างนี้เนาะ อร่อยกินกุ้งอยู่ อืม <laughs> เฮีย กุ้งสดๆตอนที่ไปตลาด มาค่ะงานเขาซื้อกุ้งมา ก็ จริงๆถามว่าแม่ก้อยชอบไหมแม่ก้อยไม่ค่อยชอบกุ้งตัวใหญ่ชอบกุ้งตัวเล็กๆแต่ถามว่าถ้าเอามาลวกอย่างเงี้ย ไซส์เนี้ยก็กำลังดีค่ะ กินผม ตออร่อยมากทำไมแกะมันน้อยจังเลยอะตะก้อนอะ แกะมันน้อยไป ไม่โอเค หาผักกลับก่อน อร่อยสตอนะเข้ากับกุ้งเข้ากับหอยแล้วปลาร้านัวนัวนะ ปลาร้าที่ตำคือเป็นปลาร้านัว สูตรฝาเขียวค่ะ กินสตอไม่วางเลยอ่ะอร่อย สตอข้าวนะ กินด้วย ที่ไม่เอาน้ำขนมจีนใส่เพราะว่า เดี๋ยวขนมจีนจะดูดน้ำปลาร้าแม่ก้อยไปหมด ปูนาบ้านเรา ดองอร่อยมาก ถ้ายังเคี้ยวให้หมดไม่ให้อะไรนะจะดูดปู อร่อยมาก ปูนัวดีมาก นัวมากอ่ะโอ้โหปูแบบสุดยอด มีเพื่อนที่ดูเขาบอกให้พูดภาษาเลยใช่ไหมคะ คือบางทีตอนกินน่ะ <laughs> มันก็มีพลั้งเผลอบ้าง <laughs> เพราะไม่ได้ใช้ทุกวันเนาะ นัวจ้ะภาษาเลยคือนัว นัวกระดอกระเดีย นัวหลายนัว นัว นัวนัวนัวจ้ะ ภาษาเลยคือตำลาว ตำลาวข้าวปุ้น ข้าวผักสด ภาษาเลย กินกลิ่นเค็มกลิ่นเค็มก็นัวค่ะปลาร้ากันอ่ะ ใครตำก็นัวใครกินก็ติดใจค่ะปลาร้านัวมากค่ะ กุ้งก็อร่อย หอยก็ชุ่มชื่นค่ะ ขอให้ช่วยหน่อยค่ะน้ำมูกไหล เพราะมันเผ็ดไม่เผ็ดกินไปเผ็ดมากเลยค่ะ ขออนุญาต แค่น้ำปลาแป๊บนึง แมงก็มาตอมไฟด้วย อุตส่าห์ปิดแอร์อัดคลิปแล้วเนี่ย แต่ก็มีเสียงอาจจะมีเสียงหมาเล็ดลอดไปค่ะเพราะที่บ้านหมาเยอะ ให้คนนี้ตื่นมาน้ำทันทีบ้าง วิตามิน โอเคค่ะเพื่อนๆ อิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะกับวันนี้นะคะ ตำลาวก็คือตำปูปลาร้าค่ะหอยเชอรี่ค่ะแล้วก็ กุ้งลวกค่ะแล้วก็ผักนะคะมะระค่ะนี่เลย มะเขือค่ะแล้วก็พวกผักแอมๆทั้งหลายแหละเนาะเมื่อเช้าที่บอกไปแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้อร่อยมากค่ะวันนี้เป็นตำสูตรสีเขียวค่ะ นัวค่ะจะยำจะตำก็อร่อยหมดเลยค่ะไม่ว่าใครตำก็อร่อยนะคะก็ถ้ายังไงคลิปนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะคะแล้วก็ส่วน คลิปนี้แม่ก้อยทำวิธีการตำปลาร้าสูตรนี้ไว้ด้วยค่ะเดี๋ยวยังไงก็ขึ้นไว้ต้นคลิปอยู่แล้วนะคะก็ถ้ายังไงแล้วจะทำคลิปแยกให้อีกต่างหากด้วยค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมจนถึงท้ายคลิปแล้วถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะขอกำลังใจนิดนึงนะโอเคค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ